โคตรแรด แซด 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 เก้าร้อย
I said I got this, radio pop shit. I
เอส ซี ซี Big Bike สวัสดีครับ หลังจากนะครับที่เราไลฟ์สดนะฮะขายรถกันบ่อยๆนะฮะแน่นอนเลยว่ามีคนถามหากันเข้ามามากเลยฮะกับ แซด แปดร้อย ครับผม วันนี้ก็เลยอยากจะมารีวิวนะฮะ แซด เก้าร้อย คันนี้ อ้าว ถามว่าถามหา แปดร้อยทำไมถึงจะมารีวิว แซด เก้าร้อย ล่ะครับ แน่นอนเลยนะฮะว่าเจ้า แรด เก้าร้อย นะฮะหรือเจ้า แซด เก้าร้อย ตระกูล Z คันนี้นะฮะเป็นรถที่อัปเกรดมาจาก แซด แปดร้อย เรียกว่าเป็น Major Change ยกยวงทั้งพวงเลยฮะให้ดียิ่งยวดขึ้นนั่นเองครับผมถามว่าเจ้า แซด เก้าร้อย เนี่ยหรือ แรด เก้าร้อย เนี่ยมันดีกว่า แซด แปดร้อย ยังไงนะฮะ หลักๆครับ สี่ จุดด้วยกันครับ หนึ่ง ก็คือเบากว่า สอง เตี้ยกว่า สาม แรดกว่า หรือแรงกว่านั่นเองครับ และ สี่ ก็คือปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองครับผมขอพูดถึง แซด แปดร้อย ก่อนที่จะมารีวิวคันนี้แป๊บนึงนะครับผม แน่นอนเลยว่า แซด แปดร้อย นะครับ เป็นรถตระกูลนะฮะ Z ที่มีคนนิยมเล่นกันอย่างมากมายเลยทีเดียว เรียกว่ามาเท่าไหร่ไม่เคยพอครับผม แต่ว่านะฮะเขาเลิกผลิตไปแล้วครับผม ถ้าคุณไปหาตามศูนย์รถป้ายแดงนะฮะ แน่นอนเลยว่าคุณจะเจอเป็นโฉมนี้ฮะ แซด เก้าร้อย นะฮะ ส่วนถ้าไปตามหาตามร้านบิ๊กไบค์มือสองนะฮะ ก็ต้องบอกเลยว่าแล้วแต่ดวงนะครับ แต่อย่าง แซด เก้าร้อย คันนี้นะฮะ ใหม่กว่า กิ๊กกว่า ที่สำคัญนะฮะ มาจอดอ่ะ ไม่ค่อยจะข้ามคืนสักเท่าไหร่ เหมือนที่ร้านเราเหมือนกันครับผม ทีนี้จะขอเริ่มรีวิวนะฮะ เจ้าแรด เก้าร้อย หรือ แซด เก้าร้อย คันนี้แบบละเอียดละเอียดกันเลยครับ ขอเริ่มจากในส่วนของล้อหน้าก่อนเลยครับ เริ่มจากโช้คหน้ากันก่อนเลยนะครับผม แน่นอนเลยว่าเจ้า แซด เก้าร้อย นะฮะ ตัวโช้คหน้านะฮะ เป็น upside down นะครับ เหมือนเดิมกับตัว แซด แปดร้อย นะฮะ ทั้งตัวกระบอกนะฮะ แล้วก็ตัวแกนขนาดเดียวกันเลยครับ แต่หัวโช้คนะฮะ เปลี่ยนไปครับผม แซด เก้าร้อย นะฮะ มีจุดปรับ preload นะฮะ กับ tension อยู่ฝั่งเดียวกันครับ ที่กระบอกฝั่งซ้ายตรงนี้นะฮะ จะไม่เหมือนกับตัว แซด แปดร้อย นะครับผมที่ต้องปรับทั้งสองฝั่งนะฮะ แต่ของ แซด เก้าร้อย เนี่ยมันปรับ balance ให้เราเลยครับ แกนโช้คกับแกนล้อนะฮะมันจะยุบตัวเท่ากันครับ และปลอดภัยมากขึ้นครับผมกับระบบ เอ บี เอส นะครับที่มีมาให้เป็นมาตรฐานนะฮะของ แซด เก้าร้อย ทุกตัวเลยครับ ส่วนปั๊มเบรกล่างนะฮะเป็นแบบ Axle Mount นะฮะเหมือน แซด แปดร้อย นั่นเองครับ ส่วนปั๊มหลังนะฮะเป็นลูกสูบเดียวนะฮะเหมือน แซด แปดร้อย ครับผม แต่ว่าโช้คหลังนะฮะดีไซน์ใหม่หมดนะครับต่างจาก แซด แปดร้อย นะครับที่เป็นโช้ค sub tank เพราะโช้คหลังของ แรด เก้าร้อย คันนี้นะครับผมมันจะออกแบบมาคล้ายกับ อี อาร์ ครับทำให้รถนะฮะหนึบขึ้นครับและสามารถปรับ preload กับ tension ได้ด้วยนะครับส่วนท่อนะฮะจะออกทางด้านขวาแบบนี้นะครับผมส่วนคันนี้เราใส่เป็นท่อสูตรมานะฮะ Dynamic นะฮะช่วงท้ายคลิปนะเดี๋ยวเราจะให้ลองฟังเสียงท่อสูตร Dynamic คันนี้ให้ฟังกันแน่นอนครับ ในส่วนของตัวรถนะครับผมที่บอกว่าเตี้ยกว่าและเบากว่านั้นจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันอย่างละเอียดละเอียดเลยนะครับเริ่มจากดีไซน์กันก่อนเลย แซด เก้าร้อย คันนี้นะครับยืนพื้นการดีไซน์มาจากซูเปอร์ไบค์รุ่นใหญ่อย่าง แซด พัน ในแบบซูโกมิดีไซน์นั่นเองซึ่งตัวรถจะโชว์โครงเหล็กถักนะฮะให้เห็นมากกว่า แซด แปดร้อย เรียกได้ว่าโชว์ความเป็น naked ดุดันได้มากขึ้นนั่นเองครับและ แซด เก้าร้อย นะฮะเขาใช้เฟรมแบบใหม่ที่มีน้ำหนักรวมแค่ สิบสามจุดห้า กิโลกรัมทำให้ตัวรถทั้งคันนี้นะฮะหนักรวมกันแค่ สองร้อยสิบจุดห้า กิโลกรัมโอ้โหเบากว่า แซด แปดร้อย ถึง ยี่สิบ กิโลกรัมนะฮะและหนักกว่า อี อาร์ หก เอ็น เพียงแค่ สี่ กิโลกรัมเท่านั้นเองครับผมและนี่ก็คือส่วนของการออกแบบและตัวถังตัวน้ำหนักรถครับผม และสำหรับหลายๆคนที่เคยคล่อม แซด แปดร้อย กันเล่นๆนะฮะคุณจะต้องรู้สึกว่ามันสูงแล้วก็มันหนักใช่ไหมครับผมซึ่งมันจะต่างจาก แซด เก้าร้อย คันนี้แน่นอนเลยเพราะว่าเหมือนเขาจะออกแบบนะฮะเอาใจคนไทยหรือว่าคนเอเชียมากขึ้นนะมันเบามากขึ้นและมันเตี้ยลงอ่ะเตี้ยกว่าขนาดไหนงั้นเดี๋ยวผมลองคล่อมให้ดูเลยดีกว่าครับ ขาดิเบาต่ำ เอาใหม่เด้อ น่านี่นี่มาโอ้โห นี่โอ้โหคล่อมง่ายมากเลยนะฮะส่วนสูงผมนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบครับผมแน่นอนเลยว่าคร่อมได้คร่อมง่ายๆเลยนะฮะเนี่ยโอ้โหนี่ขนาดรถขึ้น stand ด้วยนะคร่อมแล้วขายังงอได้ขนาดนี้นี่เห็นไหมสำหรับคนที่สูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบนะแน่นอนเลยว่าถ้าคุณคร่อม แซด แปดร้อย นะคุณจะไม่มีอารมณ์ feeling แบบนี้นะคุณจะต้องจิกพื้นเป็นไก่ตาแตกสไลด์ก้นช่วยสุดฤทธิ์นะฮะแต่คันนี้ไม่ต้องครับนี่หนึ่งร้อยแปดสิบสามขึ้น stand อีกต่างหากนะยังถึงพื้นสบายๆนี่ส้นเท้าติดพื้นเลยครับส้นเท้าติดพื้นเลยเห็นไหมเพราะฉะนั้นนะถ้าคุณอยากได้อารมณ์แบบว่าคล่อมรถนะฮะไม่ต้องเอาเท้าจิกพื้นไม่ไก่ตาแตกแบบนี้นะฮะแน่นอนเลยว่า แซด เก้าร้อย เนี่ยจะตอบโจทย์ของคุณได้มากๆเลยเพราะมันเตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลงเห็นไหมเนี่ยมันเตี้ยลงมาขนาดนี้เลยนะฮะนั่งสบายเลยนี่ขางอเลยนะเห็นไหมสบายมากครับคล่อมได้สบายบือเลยเยี่ยม ส่วนเรื่องท่านั่งนะครับขอบอกเลยนะฮะว่าแตกต่างจาก แซด แปดร้อย โดยสิ้นเชิงเลยทีเดียวด้วยความที่รถมันเตี้ยลงนะฮะวางขาได้สบายไม่หน้าต่ำหลังเชิดเหมือนแต่ก่อนครับผมสำหรับคนซ้อนนะฮะบอกเลยว่าซ้อนได้นี่เรามีเบาะให้ซ้อนพร้อมซ้อนเลยนะฮะแต่บอกตรงเลยนะว่าถ้าซ้อนแล้วนะอารมณ์มันจะแตกต่างจาก แซด แปดร้อย นะฮะเพราะว่ามันจะสูงรู้สึกมันจะสูงขึ้นนะเอางี้เดี๋ยวลองซ้อนเลยดีกว่าครับ ซ้อนไหมเอามาซ้อนลองซ้อนดูมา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 จัดมาจัดมาลองซ้อนดูอ่าลองซ้อนไปเลยครับ นี่เป็นไงโอ้โหซ้อนแล้วสยิวสยิวโอบด้วยสยิวโอ้ย อ่ะ โอ้ยด้วยความที่เป็นเบาะแนวซูเปอร์สปอร์ตนะฮะเบาะจะเล็กนะฮะแล้วก็บางลงนะฮะแต่ว่านั่งสบายกว่า แซด แปดร้อย ครับผมใช่ไหมคุณชิน
ใช่ครับ
นั่งสบายกว่าครับแต่ค่อนข้างจะสูงเลยฮะแต่ก็ยังพอโอบกอดกันได้ใช่ไหมนี่โอ้โหเมื่อกี้สยิวไปแล้ว <laughs> นะฮะสายสยิวห้ามพลาดเลยโอบกอดกันได้อยู่เหมือนเดิมนะ มาถึงเรื่องเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่าครับผม อย่างที่รู้กันนะฮะว่าส่วนใหญ่แล้วบิ๊กไบค์นะฮะจำนวน ซี ซี น่าจะถูกปัดขึ้นนะฮะ ถ้า สามร้อย ก็ สองร้อย ปลายๆนะฮะ แต่ว่าเจ้า แซด เก้าร้อย คันนี้นะ มันเป็นเครื่องยนต์แบบ oversize นะฮะ เก้าร้อย ซีซี เขียนไว้ตรงข้างถัง แต่ ซี ซี ของเขาจริงๆคือ เก้าร้อยสี่สิบแปด ซีซี นั่นเอง โอ้ เยอะมากเลย เขาแถมมาให้ถึง สี่สิบแปด ซีซี นะฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้าที่ เก้าพันห้าร้อย รอบ แรงม้านะครับผมจะมาในรอบที่ต่ำลงนะฮะ อัตราทดเกียร์จะมาไวขึ้น เปลี่ยนเกียร์ได้ทันใจมากกว่าเดิมครับ พูดถึงเกียร์ แซด เก้าร้อย คันนี้นะครับ มี หก เกียร์ด้วยกัน เกียร์หนึ่งตบลงที่เหลืองัดขึ้นครับผม เกียร์หนึ่งจะรอบจัดตัดไวขึ้นไม่ถึงร้อยครับ และทำความเร็วได้สูงสุดนะฮะ ถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวในเกียร์ หก นะฮะ ซึ่งจะต่างกับ แซด แปดร้อย นะครับ ที่รอบเขาจะมาในหลักหมื่น และความเร็วสูงสุดนะฮะ มันจะอยู่ประมาณ สองร้อยสามสิบถึงสองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงประมาณนี้ครับ ไม่เกินนี้แน่นอน ไม่เกิน สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรฮะก็เอาเป็นว่านะครับ ถ้าเราลองออกตัวคู่กันนะฮะ ระหว่าง แซด แปดร้อย กับ แซด เก้าร้อย นะฮะ แซด เก้าร้อย นะฮะ จะออกตัวได้พุ่งกว่านะฮะ เพราะว่ารอบมาไวตัดไวขึ้นนะครับผม ส่วนแรงปลายเกียร์ หก นะฮะ ทำความเร็วสูงสุดได้มากกว่าประมาณ สิบ กิโลนะฮะ เพราะว่ามีม้ามากกว่ากันเป็น สิบ ตัวนั่นเอง ทำให้ต้นแรงแซงปลายต่างหาก โอ้โห ส่วนสุดท้ายนะครับผมที่บอกว่าปลอดภัยกว่านะฮะ นั่นก็คือ แซด เก้าร้อย นั้นมี Slipper Clutch ครับผม Slipper Clutch นะครับ มันจะถูกติดตั้งนะฮะ เป็นพื้นฐานให้กับรถ Kawasaki นะฮะ ตั้งแต่ปี สิบเจ็ด เป็นต้นไป ซึ่ง แซด เก้าร้อย นี่นะฮะ มันก็มี Slipper Clutch นะครับ เป็นของพื้นฐานนะฮะ ถามว่ามันมีดียังไง แน่นอนเลยว่ามันเอาไว้ช่วยในเรื่องของ Engine Brake นะครับ Slipper Clutch ยกตัวอย่างเช่นนะ ถ้าคุณใส่เกียร์ผิด change เกียร์ผิด สับเกียร์ผิดเนี่ย มันมีโอกาสล้อตายถูกไหมฮะ แล้วล้อหลังก็จะร้องเงี้ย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 แต่ว่าพอมี Slipper Clutch นะฮะ มันช่วยได้นะฮะ ไม่ทำให้ล้อตายครับผม หรือ ถ้าคุณมีความจำเป็นจะต้องเบรกฉุกเฉินกระทันหัน เช่นมีสาวเดินตัดหน้ารถของคุณ โอ้ยสับเกียร์กันมาเลย สับลงสับลงสับลง สับผิดไปไง ล้อตายสิครับ ดังเงี้ยเงี้ยเงี้ยสิครับ มี Slipper Clutch ช่วยได้ครับ และยังช่วยเพิ่มความเร็วในการเข้าโค้งให้ดียิ่งขึ้นด้วยครับ โอ้โห ลองจับดู Slipper Clutch เนี่ยนะกำแล้วมันจะนิ่มๆหน่อย อย่างนี้เลย นี่แหละครับผมเป็นทีเด็ดนะฮะของ แซด เก้าร้อย ที่ แซด แปดร้อย ในโซนเอเชียไม่มีครับผม แต่ว่า แซด เก้าร้อย นะฮะ มีทุกคันเป็นมาตรฐานเจ้า Slipper Clutch เนี่ย ปลอดภัยแน่นอน สำหรับใครที่สนใจนะฮะ รถตระกูล Z นะฮะ อย่าง แรด เก้าร้อย แบบนี้นี่เราก็มีของเข้ามาเรื่อยๆนะครับผม อย่างคันนี้นะ ป้ายแดงมือเดียว ใส่ท่อสูบมาให้แล้วเสร็จสรรพนะฮะ ป้ายแดงนะฮะเขาขายกันที่ สามแสน ปลายๆนะจ๊ะ ยิ่งเป็นตัว เอส อี นะฮะ สีน้ำเงินแบบนี้นะ Special Edition นะฮะ ขายที่ สี่แสน กว่าๆนะครับผม แต่ที่ร้านแล้วนะฮะ เอส อี ก็ขายอยู่แค่ สามแสน กว่าๆเท่านั้นเองเรียกว่าห่างกันเกือบแสนนะฮะและผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้น และนอกจาก แรด เก้าร้อย อย่างนี้ที่เรามีนะฮะที่ร้านเรานะฮะยังอุ่นหนาฝาคั่งไปด้วยรถซีรีส์แรดนะฮะอย่างแรดสามร้อยอีกเป็นเข่งๆเลยทีเดียวสนใจรถตระกูลแรดคันไหนของที่ร้านเรานะครับแน่นอนเลยว่า inbox เข้ามาหาเราคอมเมนต์เข้ามาหาเราโทรมาหาเราฝาก ไลน์ ไอ ดี ไว้ในเพจของเราใน YouTube Channel ของเราหรือจะ add ไลน์ ไอ ดี ของเรานะฮะเพื่อพูดคุยกับเราก็ได้ครับผมออกรถง่ายได้รถชัวร์เชิญเลยนะครับที่นี่ครับผม เอส ซี ซี Big Bike ในเครือ เอส ซี ซี Motor นะครับผมสำหรับวันนี้รีวิวลาไปก่อนสวัสดีครับอยากดูรีวิวคันไหนก็บอกมาครั้งหน้าเราจะพามารีวิวกันต่อนะจ๊ะตัวเธอ
ท่อซิ่งท่อสูตรมีเลือกได้เลย เสียงลั่นเสียงหวานเสียงนุ่มใส่ให้ไปเลย
เอส ซี ซี Big Bike
อย่าลืมนะครับผมออกรถกับ เอส ซี ซี Big Bike นะแน่นอนเลยนะฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนนะฮะมูลค่ามากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเราแถมให้ไปเลยนะครับส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศไทยด้วยอยู่ที่ไหนก็ไปส่งลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนแล้วก็ไปส่งนะฮะภูเก็ตไปแล้วเชียงใหม่ไปแล้วกาฬสินธุ์ไปแล้วนะฮะสระบุรีไปบ่อยส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทยจริงๆนะฮะและที่สำคัญเลยนะแถมมาอีกนะฮะกับสแตนตั้งรถอย่างดีหรือล็อกดิสกันขโมยเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผม
บิ๊กไบค์มือสองต้อง เอส ซี ซี Big Bike